กิมจิชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตๆ อืม เปรี้ยวๆอร่อยนะ โอปป้าพากิน มาม่าไทยกับกิมจิ วันนี้ต้มมาม่าไทยใส่ผักบุ้งด้วยนะครับ คำเล็กคำโตๆ เข้าเป้าปะไปเลย ตามด้วยกิมจิแซ่บๆ แคบหมูด้วย ใส่ไข่มานัวอร่อย กิมจิโอปป้าน่ากินบ่หิวข้าวบ่ วันนี้มีกระเจี๊ยบด้วย มาม่าไทยต้มใส่ผักบุ้งอร่อยอร่อย กิมจิชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตๆก็ มาม่า ไทยนะตัวจ้า โอ้โห นี่เลยเนี่ยอืม มาม่าไทยก็กินกับกิมจิด้วยได้ กิมจิโอปป้าสูงมาก เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยนะ จับกิมจิขึ้นมาแบบนี้ วางลงไปมาม่าโอ้เข็มมันก็ไปเลยจ้าแซ่บคักแซ่บแน่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาม่าไทยกับกิมจิเข้ากันเข้ากัน 맛있어요 อิ่มแล้วโอปป้าเพบุโลเพบุโลอร่อยบ่